สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงทั่วไปนะคะสำหรับชาวราศีกันนะคะ มาดูกันค่ะว่าโชคชะตาการงานการเงินแล้วก็โชคลาภของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายนนี้ค่ะนะคะ มาดูกันนะ ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ติดตามนะคะ มาดูกันค่ะชาวกัน เดือนนี้ชาวกันถ้าสภาพจิตใจคุณเรามองว่าไม่โอเคเลยอะค่ะนะคะ ดูเหมือนว่า เดี๋ยวดูซิว่ามันจริงไหม ว้าว จริงๆนั่นแหละ อย่างแรกเลยเรามองเห็นว่าคุณไม่อยากอยู่บ้านชาวกันอยากเดินทางไปไกลๆ อยากหนี ความวุ่นวายนะคะต้องใช้คำว่าอยากหนีความวุ่นวายในใจความวุ่นวายในภายใน ตำแหน่งเรื่องเอ่อคนรอบข้างของคุณนะคะแล้วก็มันมีปัญหาเกิดขึ้นกับคุณแน่ๆเดือนนี้นะสิบห้าวันนี้นะคะให้ ให้ใจเย็นนิดนึง ต้องบอกให้ใจเย็นนิดนึงเพราะสภาพจิตใจคุณเรามองว่าไม่โอเคเลยนะคะ มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ สิบห้าวันนี้นะ อืมโอเค มองเห็นชาวกันอย่างแรกเลยล่ะอย่างที่บอกนะคะคุณอยากหนีที่อยู่อาศัยคุณมากคุณเบื่อคุณเครียดด้วยนะคะคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงมันมองเรามองเห็นมีความอะไรไม่รู้ความในใจของคุณน่ะที่คุณอยากจะ เปลี่ยนถ้าไม่ใช่บ้านที่อยู่อาศัยแล้วก็มองเห็นว่าเปลี่ยนเรื่องงานย้ายงานนะคะอันนี้แล้วเราก็มองเห็นว่าช่วงนี้ถ้าเป็นเรื่องการงานของคุณน่ะ ถ้าคุณรอคอยอะไรบางอย่างอยู่อ่ะหรือแม้แต่กระทั่งว่า รอผลตอบรับอะไรกลับมาก็ตามทีเถอะเราก็มองว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่หนึ่งคุณ อาจจะไม่ค่อยนิ่งนะคะแล้วความคิดของคุณเครียดด้วยแล้วสับสนด้วยนะคะคุณมีความว่ารู้สึกว่าคุณเสียใจกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้น ในในสิ่งแวดล้อมของคุณนะคะเกิดขึ้นในรายล้อมของคุณมากๆเลยที่ตที่ที่รู้นะบ้านค่ะนะคะที่ทำงาน เกิดขึ้นมาละเรื่องการงานหน้าที่การงานเกิดขึ้นมาละนะคะอยากให้คุณนิ่งๆใจเย็นๆคิดทบทวนนะคะเพราะว่าเรามองเห็นว่าตอนนี้ชาวกันสภาพจิตใจของคุณเหมือนกับว่าคุณ คุณจะปลงก็ไม่ปลงอ่ะรู้สึกว่าคุณท้อแท้คุณผิดหวังกับสภาพความเป็นอยู่นะตอนนี้มากๆสิบห้าวันนี้นะส่วนในตำแหน่งการเงินของคุณ โอเคค่ะแล้วก็มองว่างานของคุณน่ะยังมั่นคงยังเป็นไปนี้ งานที่ดั้งเดิมอยู่ก่อนหน้านี้แล้วหรืออะไรก็ตามทีเถอะหรือเงินที่คุณเก็บไว้สะสมไว้อะไรเนี่ย เรามองเห็นว่าคุณก็ยังมีมีเขาเรียกว่ามีความมั่นคงระดับหนึ่งในการเงินนะคะบางคนเรามองเห็นเกี่ยวกับว่าชัดเจนมากคุณอาจจะมีรายจ่ายในส่วนของคุณอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ในส่วนของคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงงานหรือในส่วนที่คุณได้ลงมือลงแรงไปแล้วเนี่ยหรือคุณลงทุนอะไรไปแล้วเนี่ยที่ว่า จะรอคอยผลตอบรับกลับมาอันนี้ก็เราก็ยังมองเห็นว่าคุณต้องมีรายจ่ายตรงนี้แน่ๆบางคนมีรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัวนะคะเรื่องที่อยู่อาศัย เพราะเรามองเห็นละว่าคุณอะไม่อยากอยู่ไม่อยากอยู่ ไม่อยากอยู่พื้นที่ของตัวเองแล้วค่ะอยากหนีไปไกลๆอ่ะเบื่อ มองว่าเป็นช่วงที่คุณเบื่อโลกมากๆแล้วคุณเหนื่อยหน่ายด้วย ระมัดระวังตัวด้วยระแวดระวังด้วยแล้วมีความคิดสับสนด้วยนะคะที่เกิดขึ้น ถ้าเป็นเรื่องโชคลาภมองว่าช่วงนี้โชคลาภของคุณมันนิ่งๆนะคะโชคลาภของคุณมันอาจจะอาจจะมาจากเรื่องงานเรื่องเงินของคุณที่คุณ ที่คุณทำมันเอาไว้อะค่ะแต่เราก็มองว่าเรื่องการงานของคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมาแต่ถ้าการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เราก็ยังมองเห็นว่าอนาคตนะคะหรือแม้แต่อะไรก็ตาม มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ว่าคุณอาจจะได้รับข่าวดีในอนาคตเพราะว่าเรามองเห็นว่าในตำแหน่งเพื่อนฝูงหรือแม้แต่ว่าตำแหน่งบริวารการเดินทางอะไรก็แล้วแต่คุณก็ยังมีคนที่ อ่าเขาเรียกว่าคนที่ คอยให้กำลังใจคุณคนที่ให้กำลังใจคุณเรามองเห็นว่ามันมาจากเพื่อนมาจากคนที่คุณรู้จักนะคะมาจากที่ว่าถ้าคุณจะไปปรึกษาไประบายความอัดอั้นตันใจอันนี้ก็ยังมีคนคอย support ความคิดของคุณอยู่นะนะคะเพราะว่าดูแล้วว่าช่วงนี้ชาวกันย์ สภาวะโดยรวมจริงๆเลยอ่ะมันมาจากตัวคุณเองเลยแหละความเครียดมาจากตัวคุณนะคะความเครียดมาจากเรื่องสิ่งที่คุณ อยากเหมือนกับอยากหนีโลกอ่ะอยากหนีไปพักผ่อนอยากหนีไปไหนก็ได้นะคะไม่อยากว่าอยู่ตรงนี้แล้วไม่อยากอยู่ที่เดิมแล้วอะไรอย่างนั้นน่ะ ไม่ว่าบ้านหรือที่ทำงานนะคะโอเคเดี๋ยวมาเจาะลึกรายละเอียดกันซิว่า เป็นยังไงบ้างนะคะ ดูเหมือนคุณจะนิ่งๆปงๆเบื่อโลกด้วยอ่ะไม่อยากจะรับรู้อะไรเลยตอนนี้ อยากจะเก็บตัวเงียบ สภาพจิตใจของคุณนะคะล้วนๆเลยค่ะไม่ได้มาจากเรื่องอะไรเลย มันมีอะไรมากระทบกระทั่งจิตใจคุณที่ทำให้คุณเบื่อ เดี๋ยวมาดูนะคะการงานของคุณค่ะเป็นยังไงบ้างนะคะ ระวังโรคเครียดด้วยนะคุณ เหนื่อยค่ะตอนนี้ รู้สึกว่าคุณเหนื่อยอ่ะเป็นงานที่ว่าคุณอยากจะทำอะไรให้ไม่ทราบที่ว่าให้มันสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีอ่ะ ด้วยความที่ว่า คุณมีความมุ่งมั่นด้วยคุณมีความตั้งใจด้วยนะคะที่คุณอยากจะทำมันออกมาให้มันดีแต่แล้วว่าบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเหมือนกับว่าทำไมมันมันไม่เป็นไปตามเป้าอะไรอย่างนี้แต่เรามองเห็นว่าถ้าใครบางคนมีปัญหาในที่ทำงานนะคะ เราก็ยังมองเห็นว่าเดี๋ยวคุณจะได้มีข่าวดีๆเข้ามาในชีวิตแหละนะคะบางคน เรามองเห็นว่าอืม อยากจะมีงานใหม่ๆด้วยนะ อยากจะมองหางานใหม่ๆด้วยหรืออยากจะทำงานใหม่ๆด้วยแต่ถ้าคุณมองหาอยู่เราก็มองว่าเร็วๆนี้แหละนะคะไอเดือนที่ผ่าเดือนที่เหนื่อยอะไรของคุณเดือนที่เครียดของคุณเดี๋ยวมันจะค่อยๆคลี่คลายนะคะเดี๋ยวจะมีคนมาเรามองว่าเดี๋ยวยังไงก็ต้องมีคนมา support มา มาสนับสนุนคุณอยู่แล้วนะคะในเรื่องของหน้าที่การงาน บางคนออกจากงานจริงๆอ่ะบางบางคนอยากอยากอยากออกจากงานเดิมๆมากๆเลยนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าบางคนมีปัญหากับที่ทำงานมาออกจากงานเดิมมาแล้วก็ตาม ขอโทษค่ะ บางคนออกจากงานเดิมมาแล้วหรือบางคนหยุดพักงานเดิมที่งานเดิมที่ทำเนี่ย เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะอะไรๆหลายๆอย่างมันก็จะคลี่คลายนะคะคุณอาจจะได้มีข่าวดีก็เป็นไปได้ในเรื่อง หน้าที่การงานของคุณนะคะสถานที่ทำงานของคุณ ตรงนี้ที่เห็นนะ แต่ถึงแต่ถึงยังไงกันนั้นเราก็มองว่าช่วงนี้คุณเครียดมากเลยอะ แค่ว่าอยากให้คุณคลายเครียดนิดนึงให้คุณใจเย็นๆนะคะค่อยๆคิดเพราะอย่างน้อยๆถ้ามีปัญหาอะไรเราบอกแล้วว่าคนรอบข้างของคุณนะคะเพื่อนฝูงแวดวงสังคมของคุณนั่นแหละอาจจะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจคุณได้บ้างเพราะเรามองว่าสภาพตัวตัวตนของคุณจริงๆเดือนนี้ รู้สึกว่าคุณไม่โอเคมากๆนะคะ เดี๋ยวมาดูในตำแหน่งของการเงินบ้างค่ะ บางคนมีปัญหากับครอบครัวด้วยนะช่วงนี้ให้ระวังนะคะ การเงินเหมือนกับว่า ช่วงนี้ถ้าคุณอยากจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับความต้องการของตัวเองอ่ะบางทีอ่ะเรามองว่าตัวคุณคิดเยอะนะคิดมากด้วยนะคะอยากจะได้นู่นได้นี่มันมาตอบสนองความต้องการของตัวเองอยากซื้อนู่นซื้อนี่มา มาเพื่อความสุขของตัวเองอะค่ะแล้วเพราะว่าดูเหมือนว่าคุณอยากจะใช้เงินมากเลยอะอยากจะใช้เงินที่ว่าทำให้ชีวิตของคุณอะ อืม อยาก ชีวิตของคุณมีความสุขมากขึ้นอะไรประมาณนี้เพราะดูแล้วว่าสภาพจิตใจเราบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าสภาพจิตใจของคุณไม่โอเคเลยนะคะแล้วถ้า การเงินถ้ามาจากการที่คุณทำธุรกิจอะไรของตัวเองแล้วก็ตามเนี้ยช่วงนี้มันก็อาจจะเป็นช่วงที่ทรงๆนิดนึงนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งบางคนมีเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะอยากทำบุญสะเดาะเคราะห์อันนี้ว่าถ้าใครอยากจะทำบุญก็แล้วแต่เลยคุณทำได้นะคะเผื่ออะไรที่ว่ามันอาจจะช่วยให้ ความเครียดที่อยู่ในใจของคุณอะ มันเบาบางลงได้นะคะณตรงนี้ที่เรามองเห็นเพราะว่าเรามองเห็นว่าคุณมีภาระค่าใช้จ่ายที่ว่ามันจำเป็นจริงๆที่จะต้องจ่าย ที่จะต้องจ่ายหรือแม้แต่ว่าความต้องการของตัวเองอะไรก็ตามทีเถอะ มันไม่ใช่ความต้องการของตัวเองส่วนใหญ่ด้วยมันเป็นอะไรที่ว่าความต้องการด้วยแล้วก็มันจำเป็นต้องจ่ายด้วยนะตรงนี้แต่ถึงยังไงเราก็มองว่าให้ระมัดระวังเรื่องการเงินของคุณให้ดีช่วงนี้อาจจะนิ่งๆรายได้ของคุณถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวแล้วรายได้ของคุณนิ่งจริงๆนะคะมันไม่ได้กระเตื้องแค่ว่าขอให้คุณใช้จ่ายระมัดระวังอะไรที่นอกเหนือความต้องการอะไรที่นอกเหนือความจำเป็นอ่ะก็ขอให้งดงดงดก่อนได้ค่ะนะคะขอให้ผ่านพ้นสิบห้าวันนี้ไปก่อนนะคะผ่านพ้นสิบห้าวันนี้แล้วอะไรก็ดีขึ้นนะคะเรามองว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะไรก็ดีขึ้น ที่มองเห็นนะการเงินนะ แต่เราขอเน้นเรื่องสภาพจิตใจของคุณชาวกันดีกว่านะคะรู้สึกว่าจิตใจของคุณย่ำแย่มากสิบห้าวันนี้ จิตใจคุณเครียดอะค่ะ มันมีภาวะรุมเร้าด้วย เดี๋ยวมาดูว่าโชคลาภของคุณมีบ้างไหมนะคะ โชคลาภของชาวกันค่ะหนึ่งถึงสิบห้า Why จริงเปล่า มีจริงเปล่า โอเค โชคลาภชาวกันค่ะอ่าชาวกันถ้าช่วงนี้มันมีแต่ ถ้าให้เรามองว่าถ้ามีใครบางคนของชาวกันเนี่ยเป็นช่วงที่ว่าเธอคุณเดินสายทำบุญอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะเราบอกว่าคุณอาจจะได้โชคจากตรงนั้นก็เป็นไปได้นะ ที่คุณหวังมานานแล้วอะค่ะ หรือแม้แต่กระทั่งว่า ชีวิตของคุณตอนนี้เจอแต่รายจ่ายอะไรก็แล้วเถอะเดี๋ยวยังไงเสียคุณก็น่าจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินบ้างล่ะ โอเค คุณน่าจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะเงินที่คุณเคยแบบว่าหรือแม้กระทั่งว่าถ้าโชคลาภการเงิน มีใครเคยยืมเงินคุณไปแล้วหรืออะไรก็ตามทีเถอะอาจจะมี ข่าวหรืออาจจะได้รับมาจากตรงนั้นก็เป็นไปได้ด้วยนะคะแต่ถ้าในเรื่องการเสี่ยงโชคเราบอกเลยว่าถ้าคุณจะเสี่ยงโชคอ่ะมันเหมือนกับว่าบางคนน่ะมาจากการทำบุญนะคะมาจากการทำบุญเดินสายทำบุญหรือเดินเดินสายเข้าวัดนะคะนะคะอันเนี้ยคุณน่าจะได้โชคจากตรงนี้บ้างนะชาวกันนะอย่างน้อยๆอย่างน้อยๆนะคะอะไรก็ตามทีเถอะที่สภาพในใจของคุณเครียด ในเรื่องปัญหารอบตัวเรามองเห็นส่วนใหญ่ว่าคุณเครียดในปัญหาเรื่อง เรื่องที่อยู่อาศัยของคุณด้วยเรื่องงานของคุณด้วยมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วช่วงนี้ คุณก็ยังมีเรื่องการเงินเข้ามา ทำให้ชีวิตของคุณอะเหมือนกับว่าโอเคอย่างน้อยๆเรื่องการเงินก็ทำให้ชีวิตของคุณเกิดความหวังขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะหรือแม้แต่กระทั่งคนที่ทำธุรกิจการค้าของตัวเองนะคุณก็อาจจะอยู่ดีๆเดี๋ยวลูกค้าเก่าอะไรก็ กลับมานะคะกลับมา ติดต่อดีลงานกับคุณอันนี้ก็น่าจะเป็นโชคทางการเงินของคุณด้วยนะคะคุณก็จะได้รับเงินจากลูกค้าเก่าๆรายเก่าๆของคุณนั่นแหละ ว้าว ดูแล้วดูแล้วชาวกัน ช่วงนี้คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจแน่วแน่มากเลยนะคุณอยากเดินทางจริงอะนะคะคุณอยากเดินทางคุณอยากทำบุญอะ เพื่อลบล้างอะไรไม่รู้ที่มีความเครียดในหัวใจของคุณนะคะ ความเครียดมาจากตัวคุณเองด้วยแหละล้วนๆเลยเนี่ยว่าคุณเบื่อหน่ายมากแล้วอะชีวิต มาดูนะว่าเขาจะแนะนำอะไรคุณบ้างนะคะ อือหือ เขาแนะนำคุณแล้วค่ะว่าช่วงนี้ ให้ระมัดระวังนะคะหนึ่ง การเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณอะหรือแม้แต่ว่ามันมีเรื่องอะไรไม่รู้เข้ามากระทบกระทั่งจิตใจของคุณโดยที่ว่ามันมันไม่ทันตั้งตัวอะไรก็ตามทีเถอะนะคะเขาบอกว่าให้คุณใจเย็นๆให้คิดทบทวนดีๆให้นิ่งๆนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเขาบอกว่าลอมชอมกันได้คุยพูดคุยตกลงกันได้นะคะตรงนี้ที่มองเห็นนะ อย่างน้อยๆคุณก็น่าจะมีคนข้างเคียงหรือแม้แต่ว่าเพื่อนที่ว่าจะคอย support ความคิดของคุณคอย support เรื่องอารมณ์ของคุณนะคะคอยแบบว่า เออเป็นที่ปรึกษาของคุณก็เป็นไปได้นะใครมีความคิดอึดอัด ขุ่นข้องหมองใจก็มีเพื่อนนะคะมีเพื่อนคอยคอย เขาเรียกว่าอะไร คอยเป็น ที่ที่ รับรู้ความรู้สึกของคุณนะคะนะคะโอเคของชาวกันแล้วก็ยังมองว่า ขอแค่ให้คุณคิดให้ดีค่ะนะคะอย่าใช้อารมณ์นะคะอารมณ์ไม่ช่วยอะไรจริงๆเพราะถึงแม้ว่าตอนนี้เราก็ไม่ได้มองว่าคุณใช้อารมณ์มากนักหรอกเรามองว่าคุณรู้สึกว่าคุณเสียใจคุณสูญเสียคุณความเป็นตัวตนของคุณรู้สึกว่าคุณเครียดอะค่ะแล้วก็คุณก็เครียดมากด้วยบางคนอยากเดินทางคนอยากอยากหนีชีวิตประจำวันนะคะอยากหลุดโลกอะไรอย่างนั้นอะนะคะทำเขาก็แนะนำคุณมาว่าคุณก็ลองทำบุญหน่อยดีไหมลองสะเดาะเคราะห์ของคุณดูหน่อยดีไหมเผื่ออะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นนะคะแต่ในโชคลาภบางคนก็น่าจะมีนะโอเคของชาวกันก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ไว้ติดตามคลิปความรักของราศีกันนะคะคลิปนี้ไปก่อนนะสวัสดีค่ะ